มาคราวนี้แหละเจอลิลิธแล้วครับ เจอบอสดูความน่ากลัวของมันหน้าเดียวกับหน้า intro เลย สวัสดีครับชาวเดชกันทุกท่านเนี่ยผม gongza ครับไว้ในเกม Overwatch 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาลุยในส่วนของโหมดฮาโลวีนอันใหม่กันนะครับผมโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยในปีนี้นะครับก็มีในส่วนของกิจกรรมนะครับ Halloween Terror เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งรอบนี้จะมีในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับก็คือนี่นักสู้แห่งโลกศักดิ์สิทธิ์ระดับเชี่ยวชาญ ปกติจะมีจังเก้นสไตล์การแก้แค้นของจังเก้นสไตล์แล้วก็นี่ครับบททดสอบแห่งโลกศักดิ์สิทธิ์นะครับผมไปเล่นแบบไหนดีเชี่ยวชาญนี่มันจะยากไหมวะ เอ้ย quest ได้ผ่านกดเลยแล้วกันลุย มาแล้วครับผมโอ้ยมีคนเล่นด้วย
Face the armies of
เล่นอะไรดี ซาเรีย อิลลารีไรฮาร์ด ผมเล่นอิลลารีแล้วกัน
Joins the war against the forces of
ว่ะโคตรเท่อ๋อ2แท้ง1 damage เลยเหรอ โอ้โหฮิวกันสนุกสนานเลยครับ
On the night of prophecy,
นาราตรีคำทำนาย dungeon ปรากฏในเงามืดของมหาวิหารโบราณ ว้าวนี่อันใหม่เนาะ
Heroes of the light were
ฮีโร่แห่งแสงสว่างถูกขานเรียกมาให้มาต่อสู้ ผู้แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นถึงจะกำชัยเหนือสิ่งชั่วร้ายที่น่ารังเกียจเหล่านี้ ว้าโคตรเท่เลยว่ะ
The dungeon
dungeon เปิดแล้วบุกเข้าไป เฮ้ยโคตรเท่เลย เราต้องเข้าไปเหรอ F
minions
วาร์ปสมุนจะลบอยู่ตรงเอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
Back the demons to summon their masters.
อ๋อมีเก็บอ๋อเป็น stat เหรอ เฮ้ยเท่ดีแล้วผมต้องฮิวไงเพื่อนพี่ชายผมต้องฮิวเพื่อนอ๋อเพื่อนเราอยู่มุมเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ เปิดกล่องโอ้
Draw power from their passing.
อุ้ย เพื่อนนี่มันไม่ใช่ระดับง่ายนะเพื่อน โอเค เดี๋ยว รอชุบก่อนเพื่อนชุบใช่ไหม ไปยิงมาเพื่อนนั่นแหละ แล้วผมยิงอยู่ อันนี้คือมีโยนยา บอกเลยว่าเราไม่เน้นว่าเลเวลเท่าไหร่กี่ดาวขอแค่ผ่านปุ๊บได้ quest เลยโหแต่อิลลิสวยนะเนี่ย นี่พวกเราทำอะไรนี่ โต้ตอบ อ๋อมันมีแบบเป็นเนื้อเรื่องเหรอนะครับก็อ่านก็ได้นะทุกคน น่าจะมีอะไรให้เล่นเยอะเอาแล้วมีคนเดินเกมไปแล้ว แต่ซอมบ้าเปล่าๆแล้วโอ้โหแล้วเป็นตัวไอ้นี่ด้วยไม่เป็นไร เฮ้ยโอริสา Face the Sunrise โอ้โหแล้วมันปาแม่นนะด้วยดิ แล้วคนเขาออกจากเกมแล้วเขาเข้าร่วมเกมใหม่อ๋อมีเหมยกับไอ้นี่เหรอ ยิงเพื่อน ผมทำได้แค่นี้แหละ โอ้ healing pylon ก่อน เล่นเกมแรกด้วยฮะเล่นแบบงงๆเพื่อนนายต้องตีเพื่อน โอเค ไม่ต้องเลยเพื่อนเพื่อนงุยมัน ยิงอยู่ยิงอยู่ healing pylon ติดอีก สู้ได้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 สบายสบาย เราฮิวอยู่เราฮิวอยู่ไม่ต้องกลัว นี่ไม่ใช่โหมดง่ายนะทุกคน <laughs> ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ตายตายตาย สวย ของ drop ของ drop โอ้ ฮิวก่อน ปีศาจเสริมแกร่งแล้วเพื่อน Face the Sunrise โอเคฮิวก่อน ลุกขึ้นมาเพื่อน Hammer down ผมได้แค่นี้เพื่อน EMP สวยอยู่ เอาเลยครับเพื่อนๆ นั่นแหละ โยนไหม มันโอ้มันแล้วมันไอ้นี่ผมดิ จะตายจะตายตาย เราฮิวไงเราฮิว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  ฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อนโอเคสวย ขอบ้าง เพิ่ม speed เพิ่มความเร็วในการเดินแล้วก็ 39% อันนั้นมันคืออะไรวะ มีกล่องให้เก็บเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ชนะบอยแล้วเหรอ ฮึบกำลังไป นั่นอะไรวะน่ะ โอ้โห ตัวใหญ่จัด สวยมากเพื่อน Healing Pylon โอ้มันนานูพูดตัวเองได้ด้วยเหรอ ดีมากเอาซัมบ้ามา โอ้ ยิงไปเลยเพื่อนให้นั่นแหละ ultimate มันไม่ค่อยมีประโยชน์เลย <laughs> สวย
Celebrate, heroes.
อะไรอะ
This is but the
สวมใส่เสายิงระเบิดแล้ว Healing Pylon สร้างความแตกต่างจำนวนมากอ๋อ
on this glorious night.
อัปเกรด skill เหรอ
The onslaught has only just begun.
โหเลือดเยอะจัด
Defeat these demons, and another great evil will rise.
ฆ่าปีศาจแล้ว คือไม่ได้อ่านเลยนะว่ามาให้ทำอะไร เอาสุดท้ายนี้จะโผล่มา
The chains that hold us to this world
เพื่อนมีปีกด้วยอ๋อ มันอัปเกรดได้เหรอโอ้ยเจ๋งว่ะ
shall one day be cast off.
มีกล่องอีกปะ นี่กล่องเหรอโต้ตอบ
Let this throne once more be blessed with the warmth of life.
ใช้บัลลังก์รับพรแห่งชีวิตอีกครั้ง รับความอบอุ่น มันมีอะไรสำรวจปะ โหนี่บรรยากาศในเกมเลยนี่หว่า แล้วเขาลุยแล้วป่ะน่ะผมกำลังเดินมาสำรวจอ่ะ โอ้
I'm killing you. It's just like training.
อ๋อมันจะอัปเกรดแล้วเนาะ ปึ๊บ enemy โยนไป สวยเพื่อนสวยอยู่สวยอยู่ โหแล้วป้อมมันจะพังไวจังวะ เก็บก่อน ฝากด้วยเพื่อน สวย โอเค เสายิงระเบิดอ๋อเนี่ยมันจะมีบอกว่าแต่ละคนทำอะไรได้อ๋อเสาแล้วยิงระเบิดแทน ถอยไปก่อนเพื่อน อ๋อตรงนี้เป็นทางนี่ละ ไม่ตกไปตายละ น่าจะฮิวเป็นหมู่ปะ ได้อยู่นี่ยังไม่เจอบอสนะยังไม่เจอบอสยิงมาก่อน ยิงไปครับยิงไปครับ แล้วผมฮิวไม่หยุดผมฮิวไม่หยุด
I've done worse.
จริงๆถ้าเล่นพี่บัวน่าจะยิงมันกว่านี้นะ แต่ก็จะฮิวยากกว่าฮะ แลกกัน
Muéstrame dónde te duele. I need to recharge.
รีชาร์จครับ เอาแล้วผมโยนแล้วสูงเลย
Enemy over here!
ได้อยู่ได้อยู่ฮิวอยู่ฮิว
Catch that wicked creature before it escapes.
ถึงป่าวะไม่น่าถึงอยู่ใกล้ๆหน่อยโอเค ต้องฆ่าได้100 ตัว ฆ่าไปเพื่อนฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไป บอกเลยทำ damage เลยพี่ชาย ผมว่ารอบนี้ดีอยู่นะ แบบมีอะไรให้ทำอยู่อะ โอเค mage มาละเก็บ mage ไว้ก่อน
Healing pylon deployed.
Healing Pylon Deploy
I'm healing you.
เรื่องละ248ด้วยนะ
I see an enemy. Stay away.
โอ้ยต้องให้เพื่อนลุย ไม่ใช่หน้าที่ผมแล้วเพื่อนผมเป็น support นะ
Before it escapes.
เออ มันยิงอยู่เพื่อนมันยิงอยู่ เย้ยเกือบตาย มันก็แรงอยู่นะ
I'm not here to play around.
ใครว่าเบาโอ้จังแรด จังแรดจอละโม่มันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ สม ว่า เฮ้ยชอบว่ะชอบระบบการอัปเกรดอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง เจ๋งว่ะ ลำแสงเสื่อมทราม เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งผมชอบอันนี้ผมชอบ เจอบอสแล้วเหรอ เฮ้ยผมว่าโหมดฮาโลวีนใหม่นี่เจ๋งว่ะ บอสมันโคตรน่ากลัวเลย โอเค ไปเดี๋ยวดูไปละ ดูดใครอ่ะเพื่อน
They broke my pylon.
ไพลอนโดนไปละ โอ้
I see an enemy.
โหมันลงไปลาวาด้วยเหรอ ไอ้ boss fight จริง boss fight จริงอันนี้ boss fight จริง
Something EMP activated.
โยนไป
Healing pylon.
ผมกระแทกมันกระแทกผมมันกระแทกมันกระแทกมันกระแทกโอ้ยบอสมันน่ากลัวจัด เพชรซันไรไป ยิงไป ผมฮิวอยู่เพื่อนผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่ ตายตายตายบอสตายบอสตายสวยมาก มียับอีกเหรอ มียับอีกเหรอโอ้ยเราเก็บไม่หยุดเลยโอ้โหเราเก็บได้ไม่หยุดนะ โอเค Healing Pylon มา โอ้ skill มันดูเจ๋งด้วยมันดูแบบมันดูอลังการมาก ฆ่าปีศาจอีก200ตัวเลยเหรอ โอเคครับ นี่ left shift แล้วก็มีอ๋อมีกระโดดละ เสายิงระเบิด Violent Outburst อู้มีอะไรให้ทำเยอะเหมือนกันเนี่ย ฮึบ โยนไว้ก่อน pylon โอเค แล้ว5ตัวนี่ศัตรูอยู่ไหนนี่ ศัตรูอยู่ไหนครับ ไม่เสียงเหมือนมา เย้ยระเบิดโอ้โหมันระเบิดแล้วอะ ตอนนี้ต้องระวังตัวเองนะครับ เราต้องเน้นฮิวแล้วตอนนี้ เพราะเราทำ damage ได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะเรายิงระเบิดนี่หว่า อ๋อยิงแล้วเป็นระเบิด โอเคโอเค
I'll take you all
ยิงแล้วกระจายยิงแล้วกระจายอยู่รอบตัวทำ damage ได้ แต่รอบนี้เยอะจัดเลยว่ะ
Healing pylon deployed.
25 ตัว ต้องชาร์จเต็มๆนี่ใช่ไหมถึงจะมี damage ได้อยู่ได้อยู่
Stay in range if you want my help.
ซัมบ้ามา ฮิวครับซัมบ้า เนี่ยชาร์จเต็มแล้วระเบิด ชาร์จเต็มระเบิดชาร์จเต็มระเบิด ส่งปีศาจร้ายมาจันหน้าแล้วใคร อะไรวะน่ะ ไฟเดดวิวสวยมาก แล้วผมยิงแบบไม่มี damage เลยครับโอ้ โหอะไรวะโล่ขยับได้เหรอ skill น่ากลัวจัด โอ้ ผมเน้นฮิวก่อนผมเน้นฮิวก่อน ต้องให้เพื่อนสู้ต้องให้เพื่อนสู้ สวยอยู่ ฮิวเพิ่มก่อนนะฮิวเพิ่มก่อนแล้วผมจะตายเอาผมจะตายเอาเย้ย ฝากด้วยเพื่อนผมต้องรอดอ่ะผมต้องรอดมันมีฮิวตัวเดียวไง
So close.
ผมฮิวก่อนผมฮิวก่อนผมฮิวก่อน ฮิวเพิ่มครับตอนนี้ฮิวเพิ่มสำคัญกว่า ตายเดี๋ยวเพื่อนโอเคสวย
EMP activated.
โอ้เกือบ ไปแล้วโอเค โอ้ มันมาไม่หยุดมาไม่หยุด ต้องอัพตัวเองนะฮะยังไงก็ต้องอัพครับไม่อัพเราก็ตาย คือผมต้องฮิวอ่ะ ผมต้องฮิวเพื่อนนะครับดังนั้นต้องคุ้มกันผมดีๆนะฮะทุกคน ผมนี่คือตัวสำคัญในทีมครับเพราะผมฮิวอยู่คนเดียว ชาร์จไม่เต็มมีระเบิดปะอ๋อไม่ระเบิดต้องชาร์จเต็มอย่างเดียว
That's how it's done.
ยิงไป
I am ready to unleash my ultimate.
โอ้โหยัง88ตัวอยู่เหรอ โอ้เกมหนึ่งก็นานอยู่นะ เดี๋ยวเราเล่นหมดยากได้ปะมันเลยนาน โอเค โอเค ไหวป่ะเพื่อน
I can't afford to be sorry.
เมย์เรามาแล้ว
I see an enemy.
ต้องชาร์จเต็มต้องชาร์จเต็มยิงไป โฟกัสยิงนะที่เงียบๆนี่ไม่เป็นไรนะโฟกัสยิงอยู่นะทุกคน เฮ้ยของซาเลียเท่ว่ะ
Too far.
โอเค ตอนนี้พลังโจมตีบวก96ความเร็วในโจมตี28เฮ้ยอะไรอะแรมเหรอ โอ้ ฝากด้วยเพื่อน ผมฮิววันผมฮิววัน สองตัวดิ บึ้มไปดิ โยนมาก่อนหนึ่งที บึ้มไป
Nothing I won't do.
ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่
Stay away.
ฮิวได้แต่อย่าให้มันฆ่าผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน ดูฟันโฟกัสผมอะ โอเค นั่นแหละเพื่อนโยนไป ยิงไปครับนั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะ ผมมันเดือดจังวะเพื่อนเดือดจังวะเพื่อน อยู่ โอ้แล้วผมโดนอย่าล้มนี่ผมตายแน่ล้มนี่ทีมโอกาสตายสูงมาก ตาย สวยมาก โอเค รีตัวเหรอ อะไรกันให้สมบูรณ์แล้ววะ ไม่รู้ไม่ได้อ่าน เอ้ยอยู่เพื่อนไปเลยวิว ยิงไป เอาเพื่อนนั่นแหละ เราฮิวเรื่อยๆเราฮิวเรื่อยๆเราโยนไพลอนไว้ไพลอนไว้ เพื่อนเราเพื่อนเล่นเป็นอยู่นะ ฟาดเป็นดิ เพิ่ง156ตัวยังไม่บอสเลยเนี่ยนี่ยังไม่บอสเลยนะทุกคน <laughs> ยังไม่บอสเลย
EMP activated.
EMP มา ฮิวอยู่ฮิวอยู่เรื่อยๆจะตายแล้วตัวนั้นจะตายแล้ว
Stay in range if you want my help.
รอจะเมจไว้ต่อบอสเลยดีกว่าสวย แล้วผมแย่งนะผมแย่งผมขอบ้าง จริงผมไม่ควรจะเก็บไปนี่เลย พาวโจมตีอ่ะ ควรจะให้คนอื่น <laughs> แต่ก็ช่วยยิงไงผมช่วยยิงได้โอเค โอ๊ย
I'll do what I have to.
โอ๊ยบ้าเอ้ยโอ๊ยสา โอ๊ยสามันเอาผมเพื่อน แล้วเพื่อนเราติดอะดิ โอ้เพื่อนลุยหน่อยลุยหน่อยสวยมาก ไปดัดซันไว้ไป โอเคบึ้มอยู่ ไพลอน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 ยิวก่อน ได้อยู่ได้อยู่ ปลาไหลมอเลย แล้วฮิวยังไงอะเพื่อน เอา แล้วมันไล่ล่าผมไง โอ๊ตโอ๊ตโอ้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 
I'm killing you.
ต้องถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
You are not taking this seriously.
เย้ยเลือดเหลือ5โอ้ my god ลิลิธมาแล้วเหรอ มาคราวนี้แหละเจอลิลิธแล้วครับ เจอบอสเจอบอสดู ความน่ากลัวของมันหน้าเดียวกับหน้า intro เลย แล้วมอยล่าน่าจะฆ่ายากอยู่นะ แล้วมันติดอยู่ตรงนี้เลยเหรอ แล้วเจอลิลิธเลยโอ้โห โอ้โหต้องถอยก่อนอะ เราถอยยังไงอะเพื่อน โอ้มันได้ชุบพอดีเลย โอ้แล้วมันฮิวผมมาดิ ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ฮิวอยู่ โอ้โหแล้วอย่าฮิวโอ้โหแล้วมัน ultimate มาดิ เอาแล้วผมโดนขังอะดิ เอาแล้วโดนขังอะดิ อ้าวเพื่อนตาย โอ้ ยากอยู่นะ
I could make you heroes.
แล้วคือ สู้บอสใหม่เหรออ๋อ สู้บอสตรงไหนอะ อ๋อเจอบอสเจอลิลิธเลยครับโอเคแก้ตัวได้แก้ตัวได้ โอ้ ยากอยู่นะ ยากแหละเพราะมันเป็นโหมดระดับประมาณ legend บ้านนี้ เฮ้ยยังไม่ legend เนี่ย expert ดิ โอเค อะไรมันก็ต้องตายกันบ้างแหละ ครั้งแรกไง
I'll do what I have to do.
ยิงไหมครับ โอ้ดีขึ้นเยอะเมื่อกี้มันเยอะไปไง โอเคเพื่อนเก็บแล้วตอนนี้
The chains.
ให้เพื่อนเพิ่ม damage แล้ว โอเค ใส่แล้ววะ ใส่แล้ววะ มันบูทให้เพื่อนเหรอ คือเราอย่าปล่อยให้มอนมันเยอะเอาผมสู้ไม่ไหวเหมือนกัน ไปไหนวะข้างในเหรอ เพื่อนนั่นแหละไม่ยากไม่ยากไม่ยากเมื่อกี้แค่ว่ามอนมันเยอะไปไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วโดนลิลิตไปดิ โหมันโยนลูกบอลอย่างนี้เหรอ ตายดิตายดิตายสวยมาก โอเค นี่คือชนะแล้วปะ เออมันต้องตายสักรอบนึงก่อนเว้ย จบว่ะ คือเมื่อกี้เราอยู่ในมุมที่แบบสู้ลิลิตยากครับแต่พอโอเค ได้มุมที่ดีกว่า ก็โอเคนะเฮ้ยถือว่าดูเดือดอยู่ โหมดหนึ่งก็ใช้นานอยู่ครับครอสครับ ไหนดูช็อตสวยๆสิ ช็อตไหนวะ คือไม่เห็นแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอยืนยิงเงี้ยเหรอ ultimate อ๋อโอเคครับ very good very good ได้มาเท่าไหร่4 ดาวก็สบายใจแล้วครับจริงๆไม่ต้อง5หรอก4ถึงไหม ไม่ถึงด้วยฮะโอ้แต่ก็เข้าใจครับเล่นโหมดยากอยู่ถือว่าโอเคนะก็ โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่สนุก นะครับก็เล่นเชี่ยวชาญไปเลยเมื่อกี้ก็ถือว่าน่าจะได้ในส่วนของ อันนี้มาด้วยปะนี่ไง ก็มีอะไรให้เล่นเยอะครับยังมีให้เล่นอีกนะก็ถือเป็นหนึ่งโหมดที่โหมดใหม่เนาะสำหรับฮาโลวีนรอบนี้นะครับก็สนุกดีนะครับลองเล่นกันดู โอเควันนี้มานี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้เช่นครับ แหมอย่างน้อยตายไปรอบนึงแต่ก็ชนะได้ก็สบายใจแล้วครับผมสวัสดีครับ